สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายคลิปในการหา แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยการหาใน Excel นะคะ นี่ก็คือสำเร็จหมดแล้ว เราจะหาค่ายอดสุทธิด้วย ราคาเต็มๆที่เราต้องจ่ายกับราคาที่เราเสียภาษีนะคะ อ่ะ เราจะลองทำกันดู ขั้นแรกเลย เราก็พิมพ์ไปว่าเท่ากับคลิกที่ สองหมื่นห้าพัน ราคาของโทรศัพท์นะคะ นี่ก็คือสินค้าที่เรากำหนดมาว่าจะหา แวต นี่ราคาตั้งต้นก็คือ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็กดไปพิมพ์ไปว่าดอกจันก็คือคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่คือค่า แวต อ่าลองอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ไมโครเวฟ สองพันสี่ร้อย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย คูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีนี้เราก็ลากออกมาได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หา แวต ต่อไปเรามาหายอดสุทธิกัน ราคาจริงๆที่เราต้องจ่ายไป เท่ากับ กดใช้สูตรซ้ำได้เลย ซ้ำแล้วก็ลากปุ๊บ นี่ราคาเต็มที่เราต้องจ่ายคือ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยที่เราซื้อโทรศัพท์ โทรศัพท์ราคาของผู้ขายตั้งต้นก็คือคิดราคาอะไรเสร็จสรรพแล้ว สองหมื่นห้าพัน แล้วก็มาบวกค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับรัฐบาล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาชิ้นนั้น โดยการคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไป นี่แล้วก็ราคาสุทธิก็เท่ากับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ลองเราก็ทำอย่างนี้ได้เลย ปึ๊บ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันจบ